หยังอันนี้พี่น้องแม่หยังอันนี้พี่น้อง จีหวายจีหวายก็สิป่นหวายพี่น้องเอ้ยใส่ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาแห้งปลาซ่อนแห้งพี่น้อง นี่ ปลาขาวนี่ จีหัวผักบัวผักเทียมที่ปอกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็สิป่นใส่ปลาแห้งป่นหวายใส่ปลาแห้ง เผานี่หวายเผาพี่น้อง ป่นหวายแซ่บๆกับปลาแห้งโลละมื้อนี้พี่น้อง อืมเผาเอาหอม หอมพี่น้องคันเผานี่หอมคันต้มนี่บ่อยากอันนั้นปานใดหอมหวายนี่นะ คันเราสิป่นเราต้องเผาแบบนี้พี่น้อง ก็สิป่นใส่ปลาแห้งนี่พี่น้องเอ้ยนี่ปลาแห้งสุกเรียบร้อย ป่นหวายใส่ปลาแห้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แซ่บๆนำข้อยเด้อพี่น้อง ไปไปไปป่นก่อน มาป่นกันเลยหวายก็ซ้อมแล้วพี่น้อง ผักหอมป้อมข้อยกินเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ผักหอมป้อมข้อย ส่ำนี้พอกินแล้วพี่น้องเก็บแล้วปลูกกับมือเลยปลาแห้ง แล้วก็หัวผักบัวพี่น้องเอาจำนวนนี้ไปตำพี่น้องบัดนี้ ทำอิฐข้อยสิเอาปลาแห้งลงไปตำก่อนพี่น้อง ป่นใส่ปลาแห้งพี่น้องเอ้ยหวาย กับหมักเผ็ด ไปตำก่อน ตำไปเรื่อยๆพี่น้องตำไปเรื่อยๆ แหลกแล้วเด้อพี่น้องต่อไปข้อยก็เอาอันนี้ลงใส่ หัวบัวลงใส่ แล้วก็หวายลงไปใส่พี่น้อง ตามด้วย แม่ใหญ่ชูรสลงไปใส่ แล้วก็ตามด้วยเกลือ ตามด้วยเกลือนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือป่นลงไป สุดท้ายจะเอาหอมป้อมใส่แล้วก็ตำพี่น้อง ตำต่อไป อันนี้เพิ่นเรียกว่าป่นหวายพี่น้องเลย ป่นหวายใส่ปลาแห้ง มีแมงดาโอ้ยแห้งขาป่นใส่แมงดาสุดยอดแซ่บ ตำไปเรื่อยๆพี่น้อง ป่นหวายมาเด้อมาเด้อ ฝากกดไลค์กดเลิฟนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อพี่น้อง ตามซ่าก็ขอโทษด้วยนะคะ ทยอยทยอยไปเถอะเล็กเถอะหน่อยละพี่น้องเอ้ย เวียกและอันไรแนว ตำช้าก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ ต่อไปแม่นหอมป้อม ปลูกเองกับมือ พี่น้องเอ๋ย งามบ่หอมป้อมข้อย ได้กินแล้วเด้อ ตำเลย ตำเข้าไปเลยเลย หอมหอมป้อมพี่น้องเอ้ย เท่านี้ได้เครื่องปรุงข้อยบ่ได้ใส่หลายเด้อ ใส่แต่เกลือกับแป้งนัว แม่ใหญ่ชูรสแล้วก็ตำตำ เป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องป่นหวาย แซ่บแซ่บ อาหารบ้านนา อาหารบ้านบ้านพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดเลิฟนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจด้วย Thank you you Thank you you I love you แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ซีมเบิ่งก่อนบ่พอหยังน้อซีมเบิ่งก่อน แซ่บแล้วแซ่บแล้ว โอเค พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ขมอำลำเลย นี่นะ ป่นหวายข่อย หน้าตางามบ่ เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ขอบใจเด้อที่เข้าชม ไปหม่ำก่อนพี่น้องไปหม่ำก่อน บ๊ายบาย